สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ วันนี้ผมตระกูลลินทมิตรจะพาคุณผู้ชมมาดูมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์สาย Touring นะครับ ในสไตล์ cruiser นะฮะ รถคันนี้เนี่ยราคาค่าตัวเนี่ยนะครับ เริ่มต้นนะครับหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ท็อปสุดเลยเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาทนะครับ รถคันนี้เหมาะสมมากๆฮะกับคุณผู้ชมที่มีสภาพกำลังนะครับทางด้านการเงินที่ดี ขับขี่เดินทางไกลก็เหมาะสมนะครับ และแค่จะจอดไว้ในบ้านเฉยๆเนี่ยก็ดูน่ามองครับ นั่นคือ BMW R สิบแปด Transcontinental และ BMW R สิบแปด B ครับ เห็นไหมอ่านะครับ ตัว Transcontinental นะครับ จะมีราคา หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น บาท แพงที่สุดนะครับ นี่คือ top line ณเวลานี้ของ อาร์ สิบแปด นะครับ เดิมเนี่ย อาร์ สิบแปด นั้นเปิดตัวมาแล้วนะครับ มีทั้งรุ่นปกตินะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมานะครับ ก็คือตั้งแต่ล้านหนึ่งล้านสองนะครับ ล้านห้าคือคันนี้ อาร์ สิบแปด B นะครับ หรือมาจากคำว่า Bagger อ่า พอตัวนี้หรูหราขึ้นไปอีกนะครับ พื้นฐานเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่การตกแต่งอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้ามาต่างกัน เรามาดูกันที่เจ้าคันนี้ก่อน เอาล่ะนะครับ มันเป็นทรงแบบสไตล์แบบ cruiser ที่เน้นเดินทาง ตัวรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แบบ Boxer เห็นไหม สูบวางนอนนะครับ กระแทกออกนี่เห็นไหม สองฝั่งซ้ายขวา หรูหราสำหรับคนที่ชอบแนวคลาสสิก cruiser แล้วก็ชื่อเนี่ยเห็นไหม Transcontinental เนี่ยคืออะไร คือเน้นเดินทางเลย ชัดเจนมาก ๆ เทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาเนี่ยเพียบพร้อมแน่นอนนะครับ เรามาไล่ดูเลยนะครับ ตั้งแต่ชุดด้านหน้าก่อนเลย นี่คือชุดด้านหน้าของ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็จะเห็นว่าใหญ่โตนะครับ ปกป้องเราจากกระแสลมได้ดีนะครับ ที่สำคัญครับ นี่ติดตั้งระบบที่จะควบคุมความเร็วอัตโนมัติ มาพร้อมกับเรดาร์ที่จับวัตถุหรือรถยนต์คันด้านหน้า เพื่ออะไร เพื่อชะลอความเร็วอัตโนมัติ ก็คือ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ เหมือนเหมือนกันในรถยนต์เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ แล้วเขาเขียนด้านบนไว้เลยว่า เอ ซี ซี Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะทำงานเรื่องของการควบคุมระบบเครื่องยนต์ การควบคุมระบบเบรกให้มีประสิทธิภาพด้วย เพราะว่าเมื่อรถนั้นเข้าใกล้รถยนต์คันด้านหน้า หรือว่าเข้าใกล้รถคันด้านหน้าเนี่ยรถก็จะชะลอความเร็วนะครับควบคุมเบรกให้เราด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของการเข้าโค้ง เพราะว่ามันไปควบคุมตัวเบรกให้เราด้วย ก็จะช่วยให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ขับขี่เดินทางไกลสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งสามารถที่จะควบคุมได้จากสวิตช์ที่แฮนด์นี่ อีกหนึ่งระบบเลยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอแสดงผลด้วย ไฟหน้าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก นอกจากจะเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับ ไฟหน้านั้นยังมีการขยับได้ เพื่ออะไร เวลาที่คุณนั้นเข้าโค้งนะครับ มันจะกระจายลำแสง หรือว่าเวลาที่คุณนั้นเลี้ยวรถ อ่า นี่เลยจุดเด่นนะครับ ก็จะทำให้เหมาะสมมากๆกับการเป็นรถเดินทางนะครับ ตัว Transcontinental นะครับ ยังได้เพิ่มไฟคู่ด้านข้างขึ้นมาอีก ในรุ่น อาร์ สิบแปด บี จะไม่ได้ ส่วนไฟเลี้ยวนั้นเป็น แอล อี ดี อยู่แล้ว ก็จะสวยงามนะครับ แล้วก็ส่องสว่างได้ดีเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถอีกด้วย นี่ เห็นไหมนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ Transcontinental นะครับ มีความพิเศษมากกว่าก็คือชิวหน้าเนี่ยมันจะมีขนาดที่สูงกว่ารุ่น อาร์ สิบแปด บี แล้วก็ลวดลายนะครับของตัวรถเนี่ยก็จะเห็นว่ามีงานตัด เห็นไหมสีขาวนะครับ ตัดกับงานตัวรถที่มีเป็นสีดำแล้วก็มีเกล็ดด้านในนะครับ จอดกลางแดดก็จะเห็นว่ามันมีความระยิบระยับอยู่นะครับ อันนี้อยู่ในฮอลล์ก็อาจจะยังมองไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ตัวโช้คอัพนะครับ เป็นแบบ telescopic แล้วก็ตัวเบรกด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมก็จะมาพร้อมกับดิสเบรกคู่นะครับ แล้วก็ล้อนี่เป็นล้อที่มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ควบคุมตัวรถได้ดีด้วย จะเป็นงานสีแบบปัดเงานะครับ เป็นงาน two-tone แล้วก็สีเทา ไม่ใช่เทาเข้มด้วยนะครับ สวยเลย คือดูหรูหราดีนะครับ มันเข้ากับงานที่เป็นชุดโครเมียมเลยนะครับ ยางหน้านะครับ หน้ากว้าง หนึ่งสองศูนย์ เจ็ดสิบ ขอบขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ส่วนยางด้านหลังเนี่ยเป็นขอบขนาด สิบหก นิ้ว หน้ากว้าง หนึ่งแปดศูนย์ อีกสิ่งหนึ่งที่มีความพิเศษมากกว่ารุ่นอื่นก็คือความแตกต่างนะครับ ระหว่างรุ่น Transcontinental กับรุ่น อาร์ สิบแปด บี ก็คือเครื่องอะครับ จะมีการทำสีเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นแบบออกสีเงินเงินนะครับ เป็นสีเทาๆอ่าแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น อาร์ สิบแปด บี เนี่ย มันจะเป็นสีเข้มออกดำๆเลย โดยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยนต์ Boxer ที่มีไซส์ใหญ่สำหรับรถจักรยานยนต์ขนาดนี้นะครับ ถือว่าใหญ่โตเลย ก็ความจุเต็มเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสอง ซีซี นะครับ ให้กำลังอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้าที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็แรงบิดเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในช่วง สองพัน จนถึง สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยซุ้มเสียงนะครับที่ได้เนี่ยก็จะเร้าใจมีความหนักแน่น นี่ครับเสียงครับ คือไม่ไม่สามารถเบิ้ลอะไรได้นะครับ เครื่องมันจะแบบมีความมีพลังอ่ะนะครับ ลูกสูบเวลากระแทกเนี่ยปักเลยนะครับ เวลาที่แบบสตาร์ทเนี่ยโหใช้ได้นะครับ โหดอ่ะใช้คำว่าโหดเลยนะครับ อ่ะดับเครื่อง นี่นะครับเขาห้ามเราเบิ้ล <laughs> เบิ้ลเนี่ยรถมันแบบกระแทกปักๆเลยเหมือนกันนะครับคือเครื่องเนี่ยโอ้โหแบบ โอ้ย นะครับเสียงสตาร์ทนี่ สถานเลยนะครับนี่ฮะนี่ฮะ เอาละเอาละส่วนโครงสร้างนะครับของ BMW R สิบแปด Transcontinental นะครับแล้วก็ตัว อาร์ สิบแปด บี นะฮะจะเป็นโครงสร้างเหล็กกล้าสองชั้นนะครับพร้อมกับแกนหลักชิ้นส่วนขึ้นรูปจากแผ่นเหล็กแล้วก็ มีความโดดเด่นในแง่ของมาตรฐานการผลิตอยู่แล้วนะครับเพราะรถเนี่ยก็เป็นรถนำเข้านะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต่างนะครับก็คือชุดพักเท้าในรุ่น Transcontinental เนี่ยมันจะเป็นแบบเต็มเลยเต็มเท้าแล้วก็คันเกียร์เนี่ยก็จะต่างกันนะครับ ทั้งด้านหน้าและ ผู้ซ้อนนะฮะส่วนถ้าเป็นรุ่น อาร์ สิบแปด บี เนี่ยมันจะไม่ได้มีขนาดเต็มๆแบบนี้ทีนี้มาดูฮะในเรื่องของชุดเครื่องหน้าของเขาระบบควบคุมต่างๆหน้าจอเลยครับโดดเด่นที่สุดมีขนาดมากถึง สิบจุดสองห้า นิ้วฮะโอ้โหเป็นไงอันนี้นี่คือแบบเทียบเท่ากับรถยนต์เลยนะครับมีความหรูหราบอกทุกอย่างครับความเร็วเป็นดิจิตอลนะครับปริมาณน้ำมันภายในถังนะครับ ตำแหน่งเกียร์นะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะครับมีระบบแจ้งเตือนนะครับมีระบบที่จะช่วยควบคุมตัวรถนะครับความเร็วต่างๆแล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยนะครับ จาก Marshall นะครับ นี่ นี่ ผมเปิด volume ให้ เป็นไงเป็นไง เราวะล่ะ แต่ปิดเปิดนานไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์จาก YouTube <laughs> นะครับโดยเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงสัญชาติอังกฤษนะครับอย่าง Marshall นะครับแล้วก็มีลำโพงแบบ two way นะครับแยกซับวูเฟอร์ด้วยนะครับติดตั้งบริเวณฝาครอบไฟหน้ารถก็โดย BMW R สิบแปด B นะฮะจะมาพร้อมกับเครื่องเสียง Marshall Gold Series Stage ประกอบไปด้วยลำโพงสองตัวนะครับแล้วก็ซับวูเฟอร์สองตัวในขณะที่ BMW R สิบแปด Transcontinental เนี่ยจะติดตั้งระบบเครื่องเสียง Marshall Gold Series Stage ทู มาพร้อมกับลำโพงสี่ตัวแล้วก็ซับวูเฟอร์เนี่ยสองตัวกำลังขับเนี่ยอยู่ที่สองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ทีนี้มาดูนะครับระบบต่างๆนะครับอย่างแฮนด์เนี่ยก็จะมีชุดควบคุมนะครับนอกเหนือจากตัวนี้ที่เป็น volume แล้วนะครับ ก็ยังมีปุ่มควบคุมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับเมนูต่างๆนะครับที่คุณสามารถกดเลื่อนได้เห็นไหม feeling การกดก็จะแบบ ไม่ได้นุ่มมือเท่าไหร่นะครับมีความกระด้างจากปุ่มกดเนี่ยนะครับ คุณสามารถเข้าไปตั้งค่ารองรับภาษาไทยด้วยเห็นไหมฮะ โอ้ดีมากๆเลยนะครับแล้วนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยมันจะปรับ volume ให้คุณได้แล้วมันยังสามารถทำหน้าที่เป็นตัวเลื่อน นะครับเห็นไหมเนี่ยฮะเวลาเราขับเราก็จะเลื่อนแบบเนี้ย เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองคร่อมให้ดูดีกว่า พูดแล้วอาจจะไม่เห็นภาพนะ นี่แหมคือไม่มีตังค์ซื้อหรอก <laughs> แต่ว่า ขอค่อมหน่อย ตัวผมเนี่ยไม่เหมาะนะ จริงๆต้องแบบคนสูงสักร้อยแปดสิบนะ ร่างกายแบบมีมัดกล้ามที่ดีนะเนี่ย คุณก็จะหมุนไปเนี่ยฮะ มาดูหน้าจอครับเนี่ย ตั้งค่านะฮะ ตั้งค่าตัวรถนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เลือกเข้าไปได้หมดนะครับ นี่การตั้งค่าตัวรถนะครับ อยากจะเลือกนะครับ อันไหนนะครับ ให้เรานี่ดูที่แฮนด์ผมนะฮะ สมมติคุณเลื่อนมาละ คุณดูนะครับ อ่า ปึ๊บ สมมติผมจะเลือกการตั้งค่ารถ ผมกดตรงนี้ ปึ้ง เห็นไหม นี่ เห็นป่ะ แล้วคุณก็เลือก คุณจะเลือกอะไรอ่ะ คุณก็กดนะครับ กดดึงออกมาได้ เห็นไหม นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ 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 เลื่อนได้ เห็นไหม ง่ายป่ะ นี่ นะครับ รถของฉันนะครับ เลื่อน คือถ้าอธิบายเนี่ย เลื่อนให้ดูทั้งหมดเนี่ย สงสัยก็ <laughs> ก็ไม่เสร็จอะวันเนี้ย <laughs> ก็อธิบายไม่หมดอะนะครับ เนี่ย ตั้งค่าการเชื่อมต่อได้เห็นไหม เนี่ย นะครับ เชื่อมต่อมือถือได้นะครับ หมวกผู้ขับขี่เราสามารถเซตได้นะครับ ฟังเพลงนะครับ เวลาคนโทรศัพท์เข้ามานะครับ ทำได้หมด นี่ จอแสดงผลนี่ กดเข้ามานะครับ เลือกความสว่างได้นะครับ เข้าไปตั้งค่าเล่นกันได้หมดนะครับ อันนี้คือความพิเศษของเขานะครับ ปุ่ม start นะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะฮะ แล้วก็หน้าปัดด้านบนเนี่ย เห็นไหม ความหรูหราคือยังมีเรื่องของหน้าจอที่เป็นเข็มอยู่ แม้ว่าจะมีดิจิตอลบอกเราแล้วนะครับ ด้านบนวัดรอบนะฮะ นี่ปริมาณน้ำมันนะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆก็ถือว่าครบเลยนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์นะครับ แม่ คลัตช์ คลัตช์ตึงๆหน่อย ตึงๆมือ อ่ะ นี่ฮะ เครื่องเสียง Marshall ใช่ไหม อ่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมี power outlet ให้อีก นะครับ ที่สำคัญนะครับ นี่ผิวสัมผัส soft touch นี่บุนุ่มให้นะครับ วัสดุเดียวกันกับรถยนต์ BMW เลย นี่ เป็นหนังเนี่ยนะครับ โอ้โห ผิวสัมผัสดี นะฮะ กระจกมองข้างนะครับ ขอจับหน่อยเถอะ เดี๋ยวเขาก็เช็ดนะครับ และนี่เขามี บอกเลยนะครับ Berlin Built ก็คือสร้างขึ้นที่เบอร์ลินเป็นไง พิเศษเลย Power Outlet นะครับ นอกเหนือจากด้านหน้าแล้วนะครับ มีตรงกลางให้อีกนี่ แล้วก็มีอีกตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่สามนะครับ บริเวณกล่องเก็บของทางด้านหลัง นะครับ มีให้อีกนะครับ ในรุ่นนี้นะ Transcontinental นะครับ นี่ อ่า โหมดการขับขี่นะครับ มีสามโหมดด้วยกันนะครับ ก็คือมี Road Roll นะครับ แล้วก็ Rain Rain ก็ ใช้แบบฝนตกนั่นแหละนะครับ ส่วนปุ่มล็อกปลดล็อกนะครับ ระบบ ต่างๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ นี่หรือใช้กุญแจก็ได้ กุญแจก็ทำได้เหมือนกัน เท่านั้นไม่พอฮะ ถังน้ำมันนี่ทรงหยดน้ำนะครับ มี ที่เก็บโทรศัพท์มือถือ นี่เป็นไง ว้าวว้าวปะล่ะ เออ นี่คุณดูนะครับ วางโทรศัพท์มือถือได้เฮ้ยผมนั่งลองหน่อย ขอเป็นบุญ สักทีเถอะ นี่เหรอ นี่เหรอ เออ เออมีไงมีไงมีไง ใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดโทรศัพท์มันใหญ่กว่านี้ล่ะ <laughs> มันจะได้ไหม พอคุณวางไปใช่ไหมฮะเก็บโทรศัพท์ไว้นี่ปิดเข้าไปปึ๊บ แล้วบางทีบางคนบอกเฮ้ยไว้ตรงนี้ถังน้ำมงถังน้ำมันโดนแดดเมืองไทยร้อนแน่นอน ไม่ต้องห่วงด้านใต้เนี่ยเขามีพัดลมระบายอากาศให้อีกอย่างกับพัดลมคอมพัดลมโน้ตบุ๊กเห็นไหม เออ อันนี้ก็จะเป็นยางนะครับ แล้วก็จะมีเป็น ยู เอส บี Type C นะครับไว้ให้คุณเสียบสายด้วยเห็นไหมเสียบชาร์จได้เลยนะครับ เสียดายนะถ้าทำเป็นไวเลสนะก็จะหรูหรากว่านี้อีก นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเปิดมาก็จะเป็นเติม น้ำมันนะครับเป็นฝาถังน้ำมัน ดูทรงครับนี่ฮะผมคงจะตัวเล็กเกินไปที่จะขี่อันนี้ครับ แต่ถ้าขี่แล้วมันก็เฮ้ยมันก็ รู้สึกว่ามันคุบ มันน่าจะคุมง่ายนะครับแฮนด์แฮนด์เนี่ยมันจะต่างจากตัว อาร์ สิบแปด ปกตินะครับทั้งสองรุ่นเลยแฮนด์มันจะแบบโน้มเข้ามาหาตัวเรานะครับทำให้ขี่ง่ายขึ้นนะครับมันจะมีความสบายมากขึ้นก็คือเวลาขี่แบบเดินทางไกลอะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะแบบเฮ้ยมันคือมันใกล้เรามากขึ้นครับมันไม่ได้ห่างออกไปฉะนั้นเราไม่ต้องโน้มตัวไปข้างหน้าเยอะนะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในท่าที่แบบหลังเราเนี่ย ตรงแล้วมันก็ขับเออมันจะขับสบายนะครับแต่อย่างไรมันก็มันก็ใหญ่ไปอยู่ดีครับ นะชุดหนังสักตัวนะ เออ อ้าวนะครับ ผมก็คงจะไม่ถึงขั้นดูละองละเอียดอะไรเท่าไหร่นะครับเบาะนั่งนี่นะครับอักษร อาร์ สิบแปด นะครับแล้วก็ กล่องนี่ตัว อาร์ สิบแปด บี ก็มีเหมือนกันกล่องด้านข้างป้องกันในเรื่องของน้ำได้นะครับเวลาแบบเผื่อจะเจอฝนหนักๆนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีระบบล็อกเสร็จสับนะครับ อ่าแล้วก็ติดตั้งเครื่องเสียงด้วยนะครับ Marshall เหมือนกัน ซึ่งถ้าเป็นรุ่นที่ขายในต่างประเทศบางตัวเนี่ยบางทีเนี่ยความจุของ กล่องเขาเนี่ยจะมีความ จุได้มากกว่านี้เพราะว่าของเขามันจะมีรุ่นที่แบบ ไม่ได้มีเครื่องเสียงอะนะครับอืมแล้วก็ที่สำคัญเลยที่เขาบอกมาคือ รุ่น Transcontinental นะครับจะมีตัวนี้ เป็นทั้งพนักพิงแล้วก็เป็นทั้งเก็บของได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็มีลำโพงด้วยนะครับส่วนกุญแจ นี่เลยโอ้โหเป็นไงสวยไหม เออกุญแจสวยนะนี่ นี่นี่เป็นไง นี่ แต่มันจะเบาๆหน่อยนะครับเขียนเลยครับว่า First Edition นะฮะ นี่กุญแจเขานะครับ เก็บของได้ประมาณนี้นะครับมีโช้คเห็นไหม นี่ มีโช้คมาให้เสร็จนะครับ นี่เป็น ล็อกด้วย ล็อกไฟฟ้าด้วยเป็นไง นี่นี่เป็นไงเหมือนรถยนต์เลยครับเหมือนรถยนต์เลย อ่ะเก็บไว้เดี๋ยวหาย เป็นโช้คนะครับปิดลงไปปึ๊บนะครับ แล้วก็จะมีพวกเนี้ยนะครับกุญจงกุญแจเสียบได้นะครับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ท่อออกคู่ซ้ายขวานะฮะ หรูหราครับหรูหรามากๆนะครับช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะเป็น swing arm แหละนะครับแต่ว่าก็จะมีความเฉพาะตัวนะครับจะเป็นโช้คอัพแบบ monotube นะครับโช้คเดี่ยวนะแต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือตัวเพลาขับนะครับแกนเพลาขับเนี่ยคุณจะเห็นเลยเวลารถวิ่งไปเนี่ยนะครับมันจะหมุนเห็นเลยตรงนี้มันจะหมุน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 มันเป็นเพลาขับมันจะไม่ได้ใช้โซ่นะครับเห็นป่ะอ่าอันนี้คือจุดเด่นของรุ่นนี้คือตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นอยู่แล้วแล้วก็ชุดเฟรมเนี่ยมันจะแยกกันเห็นป่ะท่อนนี้กับท่อนที่เป็นแบบควบคุมช่วงล่างทางด้านหลังนะครับเห็นไหม มันจะแยกกันนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกันจากโช้คอัพนะครับส่วนทางฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะเป็น อาร์ สิบแปด รุ่น B B ก็ย่อมาจาก Bagger ก็จะเป็นแบบ Cruiser นะเห็นไหมนี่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 ความแตกต่างเห็นไหมมันก็จะลดลงไปนะครับเนี่ยล้านห้า ล้านห้าความสบายก็หายไปหน่อยกล่องไม่มีคนนั่งด้านหลังก็จะเมื่อยหน่อยถ้าซื้อตัวนั้นเพิ่มไปอีกเท่าไหร่แสนสี่ก็จบเลยแล้วก็พักเท้ามันจะต่างกันเห็นปะ เห็นไหม มันจะต่างกันมันจะเล็กกว่าสั้นกว่าแล้วก็เบรกการตกแต่งก็ต่างกันอันนี้เนี่ยเน้นดุดันหน่อยสไตล์แบบเท่ๆเลยนะครับดูลุยหน่อยนะครับตั้งแต่กระบอกโช้คนะ มาถึงปั๊มเบรกนะที่เป็นสีดำนะ อ่าถ้าพวกแบบ Transcontinental เนี่ยมันจะแบบเป็นสีเงินเป็นโครเมียมซะมากกว่าเนี่ยแล้วก็ลดโทนลงไปเห็นไหมไอ้ตำแหน่งของ ไฟด้านข้างก็จะไม่มีนะครับแต่ระบบไฟหน้าเหมือนกันนะครับมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเหมือนกันนะฮะ อ่าเหมือนกันเหมือนกันเนี่ยครับก็ใครมีสภากำลังนะครับก็ไปดูกันได้นะครับไปดูกันได้